กับข้าวของเรานะครับก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้คือห้าบาทหนึ่งคนนะอิ่มแน่นอนกับข้าวสิบบาทปริมาณไม่น้อยนะฮะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ครอบครัวหนึ่งกินได้นะปริมาณแบบเนี้ยสิบบาทเองวันหนึ่งห้าสิบบาทได้มื้อหนึ่งอ่ะอิ่มแน่นอน อันนี้พะแนงนะ ไม่น้อยนะสำหรับครอบครัวหนึ่งอ่ะสามคนเนี่ยเยอะเยอะไม่ต้องห่วงไม่เอาเปรียบกันไข่ ไข่ลูกเขยนะครับสองลูกอันนี้ของไม่แก่นะเดี๋ยวขายได้เลย
สิบบาทจริงเหรอพี่
สิบบาทสิบบาทจริงๆขายไปเถอะขาดทุนไม่ว่า ช่วยกัน ช่วงนี้เนาะเศรษฐกิจแบบนี้แล้วก็เราเข้าใจว่าคนสัตหีบอะตอนนี้ ค่อนข้างตกงานค่อนข้างเยอะเท่าที่ผมเห็นเนี่ยอย่างร้านอาหารในสัตหีบก็ตกงานกันเยอะกำลังคนที่จะมีตังค์ซื้อจริงๆมันมีน้อยมากนะเราก็เลยคิดโครงการนี้มา อย่างน้อยๆอ่ะคนมีน้อยก็ยังมีกินผมไม่ได้อะไรหรอกช่วยกันวันนี้นะรอหวังพึ่งคนอื่นไม่ได้วันนี้เราต้องพึ่งตัวเองให้ได้ก่อนแล้วเราก็ช่วยกันคนมีทุนก็มาช่วยกันคนไม่มีทุนเขาก็จะได้มาใช้ชีวิตอยู่รอดกับเราให้ได้ตอนนี้ เราจะอยู่ในระยะของจนกว่าร้านจะเปิดให้นั่งได้ ถ้าร้านจะเปิดให้นั่งได้เราอาจจะเปิดเป็นปกติ แต่ในระหว่างนี้สิ่งที่ได้พนักงานมีกิน ชาวบ้านที่อยู่ในละแวกเนี่ยที่เขาฐานการเงินน้อยอ่ะ เขาก็มีใช้ในมูลค่าที่ต่ำเนี่ยเรารับคนละครึ่งอย่างเงี้ย ถุงละสิบบาทพอจ่ายคนละครึ่งเหลือแค่ห้าบาท มันหมดแล้วนะเวลานี้มันเหลือน้อยแล้ว ก็ช่วยกันช่วยกันตอนนี้เราตั้งไว้ที่บ่ายสามโมงถึง ถึงหกโมงเย็น ถึงหกโมงเย็นก็ช่วยกัน นะฮะประมาณนี้ แต่ถ้าหมดก็คือหมดแต่ส่วนใหญ่ก็จะ คือผมมีกำลังพลเยอะในการโฟของออกตลอดอะ คือไม่น่าไม่น่าห่วงกลัวจะเหลือด้วยซ้ำเพราะว่าเยอะมาก
รู้จักกันนะครับก็เลยบอกว่าช่วยเราทำไงดีเพื่อแบ่งเบาภาระให้ประชาชนนะครับน้องบอกโอ้ยินดีครับพี่เลยบอกว่าทำอาหารข้าวสิบบาทเพราะว่าถ้าหยุด พนักงานก็ต้องหยุดอยู่บ้านไม่มีรายได้เขาบอกลูกน้องผมไม่หยุดนะครับเขาสไตล์รักลูกน้องเพราะนั้นก็เลยดูบริหารการจัดการนะครับว่าก็เลยมาแนะนำว่าต้องจัดคิวให้ดีการเข้าอะไรเงี้ยแล้วก็อาหารอย่าให้ขี้เหร่นะสิบบาทนะครับเอาให้ถูกใจของประชาชนรับรองว่า ช่วงวิกฤตนี้เราต้องมาช่วยกันนะครับ
ก็โอเคนะช่วยเศรษฐกิจนะตอนนี้ด้วยคือประชาชนก็ไม่ค่อยมีกำลังทรัพย์ในการซื้อเท่าไหร่ผมว่ามากกว่าราคาคุณภาพมากกว่าราคา
วันนี้วันนี้ซื้อกี่ถุงครับพี่
ก็ แปด แปดสิบบาท
อยู่ได้กี่กินได้กี่คนเลยพี่ที่บ้าน
ก็สองบ้าน สองบ้านก็สี่ห้าหกห้าคนหกคนปกติวันก็ มื้อเย็นก็สองร้อยอัพอะ
วันนี้แปดสิบบาท
ใช่ ก็เห็นลงอย่างในเพจอะไรเงี้ยก็เลยมาลองดู
ครัวสมหญิงนะคะ ขายอาหารถูกเพื่อพี่น้องที่โดนผลกระทบจากโควิดนะคะ คุ้มมากเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ได้ข่าวว่าจะเปิดบ่ายสามโมงนะคะ กลัวไม่ทันนะคะ มาซื้อไปแจกค่ะมากมายเลยค่ะ เชิญพี่น้องนะคะ สิบห้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาของทุกวันนะคะ เชิญชวนพี่น้องนะคะ ราคานี้นะคะ เพื่อช่วยพี่น้องที่ได้ผลรับผลกระทบจากโควิดจริงๆค่ะ